อี พี สองนะครับ เอฟ ซี ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่เนาะออกพ้นจากหน้าคอนโด ออกจากไม้กั้นนะครับ ระบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มุ่งหน้ามาทางลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง นี่ก็จะผ่านโครงการบ้านบดินทร์นะครับ ข้างหน้าเป็น อาเมนเดอะสตาร์นะครับ นี่ music โรงเรียนสอนดนตรีนะครับ ของคุณลุงเขานะครับ นบสอนดนตรี แล้วก็มาเข้าซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง แยก ผู้ใหญ่หวังนะครับ นี่แยกผู้ใหญ่หวังก็ แล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านโรงเรียนนานาชาติเดิมเนาะโรงเรียนนานาชาติพระคุณกรุงเทพปิดปิดทำการไปแล้วสี่ตรงนี้ ปิดทำการไปแล้วนะครับ ก็จะมีการขาย ใบกระท่อมอยู่ข้างหน้านะครับ ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมมันก็โล่งๆนะถ้าวัน เปิดเทอมเมื่อไหร่ตรงนี้ติดขัดเลยนะครับซอยนี้นะครับ ติดขัดเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งโรงเรียนอิสลามสันติชน มีทั้ง โรงเรียนบดินทร์เดชาโรงเรียนอุดมศึกษานะครับ นี่เราก็ตรงไปนะครับตี เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะไปรามคำแหงห้าสาม ตรงไปก็ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสองนะครับโรงเรียนอิสลามสันติชน โรงเรียนมุสลิมนะครับ นี่เรากำลังตรงไปนะครับ ก็ต้องระมัดระวังคนเดินเท้านะครับไหลทางแคบๆนะครับ เราต้องค่อยๆขับ มีทั้งจักรยานยนต์นะครับ แทรกเข้ามาบางทีก็ตัดหน้านะซอยนี้ ขับไวไม่ได้เลยนะขับไวนี่อันตรายนะครับสิ เดี๋ยวเรามาถึง หน้า ซี เจ มอ แล้วนะครับ ซี เจ มอ ที่เปิดใหม่เมื่อ สองสาม ปี แล้วก็จะเป็นโรงเรียนอิสลามนะครับ ตรงนี้นะครับ ปิดเทอมอยู่เห็นไหมครับ เงียบเหงา เนี่ยโรงเรียนอิสลามที่เป็นสแลนสีก็ตรงนี้นะครับธงชาติเห็นไหมครับ อิสลามสันติชนครับสี่ ผ่านอิสลามไปก็จะเป็นร้านค้าเป็นตึกแถว เป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะครับ ตัวนี้มีเยอะเลยนะ ถ้าใคร หาทำเลห้องเช่า นะครับ ในซอยนี้มีเยอะมาก ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ นี่ ข้างหน้าเห็นไหมครับ มีธัญเพลส มีเพอร์เฟกรีสอร์ท มีธัญพัฒน์ ธัญพัฒน์เพลสนะครับ อาทิตย์แมนชั่น สุภเริกแมนชั่น โอ้โห เป็นยาเพิ่มพูนแมน เพิ่มพูนอพาร์ตเมนต์ แล้วมีเยอะเลยครับ เอฟ ซี มาเลือกได้เลยนะเวลคัมเพลส ก็ถ้าสังเกตดูจะมีอพาร์ตเมนต์เป็นตับเลยแนว แนว ตัวนี้ก็จะมี car care ด้วยที่จอดรถล้างรถนะครับ แล้วก็มีตลาดตลาดสดตรงนี้นะครับ เนี่ยเดินมาตลาดสดก็ได้ถ้าใครมาเช่าอยู่ที่นี่เนาะ มีเซเว่นมีตลาดสดเนี่ยเซเว่นก็เปิดใหม่เห็นไหมครับ เราค่อยๆขับเนาะ ค่อยๆขับไปนะครับ ทำคลิปให้ เอฟ ซี รับชมโอ้โห ดอกเทาอุไรสีเหลืองเลย เอฟ ซี กรอกเทาอุไรออกสีเหลืองแล้วเทาอุไรเหลืองกำลังเหลืองแล้วนะครับ ก็เนี่ยเราก็ขับไปเรื่อยๆนะ คนที่มาทำงาน บี เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์ บี เอ็ม เขาจะจอดรถเขาก็เดินไปเห็นไหมครับน้องนี่หิ้วกระเป๋าเดิน จะมีศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เมื่อสักครู่ก็จอดรถไว้แล้วก็เดินมาทำงานข้างหน้านะครับ ก็เป็นคลิปที่สองวันนี้นะครับทักทายวันหลังจากวันออกพรรษาเมื่อวานนะครับวันนี้วันที่สิบแปด ตุลาคมวันศุกร์นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขนะครับก็ให้ทำงานราบรื่นนะครับโอ้รถไฟฟ้าวิ่งไปแล้ว เอฟ ซี สายสีเหลือง ก็ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขนะครับตลอดทั้งวันร่ำรวยเงินทองโชคดี เอ่อมีโชคนะมีโชคลาภนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ